คำเตือน คลิปวิดีโอนี้เป็นเพียงแนวทางในการเลือกซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาล ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
สวัสดีครับ สวัสดีตอนเช้านะครับเนาะ แอดมินเตรียมตัวตั้งแต่เช้านะครับมื้อนี้ เตรียมตัวที่จะออกเดินทางนะครับ ไปหาตัวเลขนะครับ ก็จะไปตามอาจารย์ตัวเลขที่เพิ่นเข้านะครับ ในคลิปก่อนที่ได้สัญญากับ FC แฟนช่องไว้นะครับ ว่าจะไปตามตัวเลขนะครับ สำนักใดเพิ่นเข้าแน่นะครับ แต่มื้อนี้ตื่นขึ้นมาแต่เช้านะครับ เตรียมตัวนะครับ เข้ามาในรถแล้วนะครับ พอดีคิดได้นะครับ คิดได้ว่าเมื่อวานนี้ไลฟ์สดไปนะครับ แล้วก็พี่น้องอาจจะได้เห็นตัวเลขไปแล้วนะครับ สำหรับเลขสูตรของบ่าวอีสานทิดแก่นนะครับ ที่ได้เฮ็ดให้นะครับ เมื่อวานท่านที่ได้รับชมไลฟ์สดไปนะครับ น่าจะเห็นตัวเลขไปแล้วนะครับ คลิปนี้เอามาเฮ็ดเป็นคลิปสั้นๆให้เบิ่งนะครับ ให้เบิ่งตัวเลขเลยนะครับ สำหรับตัวเลขสูตรของทิดแก่นนะครับ เลขวิ่งยังบ่เคยพลาดเนาะครับเนาะ ถ้าย้อนกลับไปเบิ่งคลิปหลังๆนะครับ ส่วนจับคู่ให้ก็มีเข้าเป็นบางงวดนะครับ บางงวดก็หลุดนะครับ เป็นเรื่องธรรมดาของเลขสูตรเนาะครับเนาะ ว่าสิบ่เฮ็ดก็บ่ได้นะครับ เพราะว่าเคยเฮ็ดแล้วนะครับ ก็ต้องเฮ็ดให้ FC ผู้เพิ่นติดตามตัวเลขของบ่าวอีสานทิดแก่นอยู่คือกันนะครับ ก็สำหรับท่านที่มักเลขวิ่งนะครับ ยังบ่เคยหลุดนะครับ 5-6 งวดตั้งแต่เฮ็ดมาเนาะครับ เลขวิ่งยังบ่เคยหลุด แต่ละงวดให้สองตัวแค่นั้นเนาะครับเนาะ ให้เลขสองตัวนะครับ เลขวิ่ง แต่ว่าเลขจับคู่บางงวดก็ให้หกหาง บางงวดก็ให้แปดนะครับ บางงวดก็ให้สี่นะครับ สำหรับงวดนี้นะครับ แอดมินก็เฮ็ดให้อีกคือเก่านะครับ ที่น่าสนใจก็คือเลขวิ่งนะครับเนาะ เพราะว่าของเลขวิ่งของบ่าวอีสานทิดแก่นนี่ยังบ่เคยหลุดนะครับ แล้วก็จับคู่นี่ก็มักจะผิดอยู่แต้มหนึ่งนะครับ ถ้าขึ้นลงนะครับ ก็มีโอกาสถืกอยู่นะครับเนาะ แต่ว่าก็บ่สามารถฟันธงได้เนาะครับ เลขจับคู่ แต่ว่าเลขวิ่งนี่แอดมินสามารถเว้าได้เนาะครับ ว่ามันเข้านะครับ เข้า จั่งงวดที่ผ่านมาก็เข้า แอดมินให้ไปนะครับ เลขวิ่งมี 5 กับ 7 นะครับ 5 กับ 7 มันก็เข้า 5 เนาะครับเนาะ ครับ งวดที่ผ่านมาเนาะ งวดวันที่ 17 มกราคม งวดที่ผ่านมานะครับ งวดวันที่ 17 มกราคม 2565 นะครับ ที่ผ่านมาเนาะ ก็ตัวเลขก็เข้านะครับ ส่วนจับคู่ให้นะครับ ก็หลุดไปแต้มหนึ่งอีกคือเก่านะครับ หลุดไปอีกแต้มหนึ่งคือเก่า สำหรับงวดนี้นะครับ อ่ะ คลิปนี้เอาสั้นๆ นะครับ เพราะว่าแอดมินจะฟ้าวเดินทางนะครับ นี่เช้ามืดอยู่ครับนี่ อยู่ในรถนะครับ ตอนนี้อยู่ในรถนี่ต้องเปิดแสงไฟรถส่อง กำลังว่าจะไปนะครับ ขึ้นได้พอดี อ่ะ เฮ็ดคลิปนี้ก่อนจะออกเดินทางเนาะครับเนาะ ก็เพื่อที่จะให้เอฟซีแฟนช่องที่ติดตามตัวเลขอยู่ได้เบิ่งเนาะครับ สำหรับงวดวันที่ 1 กุมภาพันธ์ 2565 นะครับ แอดมินเฮ็ดไว้ตั้งแต่วันที่ 18 แล้วนะครับ เฮ็ดไว้ตั้งแต่วันที่ 18 นะครับ ก็ยังบ่ทันได้มีโอกาสนำเสนอนะครับ มื้อนี้ก็เบิ่งกันเลยเนาะครับเนาะ เพื่อบ่เป็นการเสียเวลา คลิปนี้เบิ่งสั้นๆ นะครับ เบิ่งกันสั้น เบิ่งเอาตัวเลขกันเลย อ่ะ ชัดบ่เนาะพี่น้อง นี่เด้อครับเด้อ ตัวเลขเนาะ ชัดดีอยู่เนาะครับ เปิดแสงไฟใส่ในรถ อ่ะ สำหรับเลขวิ่งนะครับ เลขวิ่งก็มีวิ่งบนล่างเด้อครับเด้อ ให้คือเก่านะครับ ก็มี 4 กับ 7 นะครับ สำหรับงวดวันที่ 1 กุมภาพันธ์ 2565 นะครับ เลขวิ่งเด้อครับเด้อ สำคัญเด้อ ทุกงวดนะครับ ยังบ่เคยหลุดนะครับ ส่วนจับคู่เที่ยวนี้มีแค่หกหางนะครับ อันนี้ก็ขึ้นบนลงล่างนะครับ ขึ้นบนลงล่าง แล้วก็กลับนำเด้อพี่น้อง เลขแค่หกหางนะครับเนาะ ก็มี 73 74 75 41 42 43 นะครับ อันนี้เลขสองตัวนะครับ บนล่างเด้อพี่น้อง แล้วก็ไปกลับนำแน่เด้อ ท่านที่ยังบ่ทันได้เคยเห็นสูตรทิดแก่นเนาะครับ ก็ลองเอาไปวิเคราะห์พิจารณาเบิ่งเนาะครับเนาะ มักชอบจึงค่อยนำไป ถ้าบ่มักบ่ชอบก็เบิ่งแล้วก็ผ่านๆ ไปนะครับ ก็เป็นแนวทางเนาะครับ ให้เป็นแนวทางเท่านั้นนะครับ ส่วนสามตัวนะครับ สามตัวทิดแก่นก็มีให้คือกันนะครับ ก็มี 142 กับ 174 นะครับ ตัวเน้นนะครับ วงกลมสีแดงๆ เด้อพี่น้อง ตัววิ่งก็เน้น 4 จับคู่ก็เน้น 74 นะครับ กับ 42 นะครับ ตัวเน้นนะครับ ในงวดวันที่ 1 กุมภาพันธ์ 2565 นี่ครับ ตัวเลขแนวทางนะครับ ของบ่าวอีสานทิดแก่นนะครับ มีสูตรก็เฮ็ดให้พี่น้องเบิ่งนะครับ แต่บ่ฟันธงเนาะครับว่าต้องถืกตลอดนะครับ แต่มันก็มีเข้า มีหลุด มีถืก มีผิดนะครับ ตัวเลขเป็นเลขสูตรนะครับ ก็เฮ็ดไปตามสูตรนะครับ บ่แม่นเลขฝัน บ่แม่นเลขนั่งขอจากสถานที่ศักดิ์สิทธิ์นะครับ อันนี้เป็นเลขสูตร เลขคำนวณนะครับ ถ้ามักถ้าชอบก็เอาไปพิจารณาเบิ่งเนาะครับเนาะ ก็นำเสนอให้กับเอฟซีแฟนช่องได้รับชมนะครับ ตัวเลขครับ จั่งใดก็ จดไว้หรือว่าแคปหน้าจอไว้ถ้าเบิ่งนะครับไว้ถ้าเบิ่งเพราะว่าอีกหลายมื้อนะครับ ปกติแล้วแอดมินก็จะปล่อยตั้งแต่วันที่18นะครับ แต่เฮ็ดไว้แล้วก็งานหลายอย่างนะครับ ฟ้าว ไปตามตัวเลขหลายๆหม่อง ก็เลยยังบ่ทันได้นำเสนอนะครับเดี๋ยวนี้นำเสนอช้าเนี่ยก็คือ มื้อนี้วันที่20แล้วเนาะ มื้อนี้วันที่20นะครับแต่ว่าก็ ถือว่าให้พี่น้องเร็วอยู่นะครับเนาะ ถ้ามักถ้าชอบจึงค่อยนำไปเด้อครับเด้อ สำหรับท่านที่เข้ามาติดตามรับชมใหม่นะครับยังบ่ได้กดติดตามนะครับทั้งช่อง บ่าวอีสานทิดแก่นก็ฝากกดติดตามในเด้อครับเด้อแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่งนะครับแจ้งเตือนเพื่อที่สิบ่พลาดรับชมคลิปใหม่ๆจากทางช่องนะครับเตรียมตัวเดินทางกันพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็ ขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามาติดตามรับชมก็จะเดินทางแล้วครับก็ขอให้ทุกท่าน เอาไปวิเคราะห์พิจารณาเบิ่งนะครับสำหรับตัวเลขของ เลขสูตรบ่าวอีสานทิดแก่นนะครับก็ขอจบคลิปไปเพียงแค่นี้นะครับไปพ้อกันคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ
ท่านใดสนใจเช่าบูชาตะกรุดลกช้างตะขอช้างมงคลนางกวักหนังช้างมีไว้ติดเนื้อติดตัวจะบรรดาลโชคลาภการเงินการงานการค้าการขายไม่ดีดวงตกท่านใดซื้อหวยผิดผิดถูกถูกซื้อบนออกล่างซื้อล่างออกบนท่านใดสนใจเพียงท่านแจ้งชื่อที่อยู่และเบอร์โทรเรามีบริการเก็บเงินปลายทาง ตะขอช้างมงคลนะครับผมท่านใดสนใจนะครับผมอยากจะเช่าบูชาตะขอช้างมงคลนะครับผมนะครับแอดไลน์มาได้เลยนะครับเบอร์ที่แจ้งให้นะครับผมตะขอช้างมงคลนี้เด่นทางด้านเมตตามหานิยมหนุนดวงนะครับผมถ้าท่านใดสนใจนะครับผม นะครับถ้าใดดวงไม่ดีดวงตกนะครับผมอยากจะเสริมดวงเสริมบารมีนะครับผมเอาตะขอช้างมงคลไปไว้ติดตัวนะครับติดบ้านติดร้านค้าติดกระเป๋านะครับผมหนุนดวงนะครับถ้าใดดวงไม่ดีนะครับผมอยากถูกหวยรวยเบอร์นะครับผมแอดมินก็แนะนำเลยนะครับตะขอช้างมงคลบูชา399 บาทนะครับผมเพียงท่านแจ้งชื่อที่อยู่และเบอร์โทรมาให้ชัดเจนนะครับผมตะขอนี้ทำด้ามทำจากเชือกประกำนะครับผมนะครับตะขอทำด้ามทำจากเชือกประกำนะครับถ้าท่านใดสนใจก็แอดไลน์เข้ามาได้เลยนะครับ